สวัสดีครับ ผมก็เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีนะครับ จากแผนกไฟฟ้ากำลังครับปส2ครับ ผมนายเดชศักดิ์สุนทองครับ
ผมนายพานุพงศ์บัวคำครับ
วันนี้เราก็จะมานำเสนอนะครับ สิ่งประดิษฐ์นะครับ สนามแม่เหล็กจากขดลวดครับ
ครับอุปกรณ์นะครับก็จะมีฐานไฟฉายครับ แล้วก็ ลวดทองแดงครับ แล้วก็แม่เหล็กครับ เราจะนำการทดลองกันนะครับ ครับมันจะเกิดการหมุนนะครับ
ที่เห็นขดลวดทองแดงหมุนนะครับ เนื่องจากเราวางลวดทองแดงบนฐานไฟฉายครับ ทองแดงจะนำไฟฟ้าทำให้อิเล็กตรอนในขดลวดทองแดง เรียงตัวกันเป็นขั้วบวกและขั้วลบนะครับ เหมือนกับขั้วเหนือและขั้วใต้ของก้อนแม่เหล็ก ทองแดงจึงเป็นแม่เหล็กชั่วคราวนะครับ ที่มี ขั้วตรงกันกับแม่เหล็กนะครับ เมื่อมีขั้วตรงกันแล้ว จึงทำให้ มีการ ผลักต้านกันนะครับทำให้ลวดทองแดงหมุนนะครับ
ครับ
ครับผมก็ขอการจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับครับ